สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดร.อ้อ สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาความคิด ความรู้สึกและอารมณ์นะคะ วันนี้ก็มาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายท่านอาจจะมีคำถามกับตัวเองนะคะ ว่า เอ๊ะ ทำไมบางครั้งเนี่ยเราเคยรู้สึกดีกับคนบางคน แต่ทำไมตอนเนี้ยเราถึงรู้สึกไม่ชอบเขาเลย รู้สึกเกลียดจังเลยทั้งที่เราเคยรู้สึกดีนะคะ ก็อยากจะตอบอย่างนี้ค่ะว่า as you think you become ค่ะ คิดยังไงก็จะเป็นอย่างนั้น ก็แปลว่าสภาพความคิดหรือว่าวิธีคิดที่เรามีต่อคนคนนั้น มันเปลี่ยนไปแล้วไงคะนะคะ อาจจะด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ แต่ต้องไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราพอใจแน่ๆค่ะ เราอาจจะรู้สึกไม่พอใจกับเขาซ้ำๆนะคะ ซ้ำๆไม่พอใจไม่ได้ดั่งใจซ้ำๆ มันก็ทำให้เราเริ่มคล้ายๆกับมันมีความรู้สึกไม่ดีบ่อยๆ ก็เหมือนกับเราเริ่มเพาะความชังในใจอะค่ะนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็อยากจะเล่าถึงจิตวิทยาจิตใต้สำนึกก่อนนะคะ ว่าในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะบันทึกทุกสิ่งค่ะนะคะ แล้วทุกสิ่งที่เราคิดมันก็บันทึกลงสู่จิตใต้สำนึกของเราทั้งสิ้นค่ะ ไม่ว่าเราจะคิดดีหรือคิดไม่ดีก็ตาม แล้วเวลาที่เราคิดไม่ดีมากๆ แค่รู้สึกแค่ไม่ชอบใครเบาๆ แต่คิดซ้ำๆไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่พอใจ แย่จัง ไม่ดีเลย เรียกว่าเป็นพลังงานทางลบนะคะ เมื่อเยอะๆเข้า มันก็เหมือนกับเราเพาะความชังในใจของเราเอง ทั้งๆที่คนคนนั้นอาจจะทำไม่ถูกใจเราแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้นค่ะ แต่เราวนมาคิด หรือในแง่ที่สมมติว่าเราเป็นพ่อแม่คนนะคะ สมมติว่าเราเป็นแม่แล้วกันค่ะ แล้วเราอ่ะไม่ชอบพ่อของเด็ก คือเราไม่ชอบแฟนของเรา แล้วเราก็ไปเล่าเรื่องที่เราไม่ชอบสามีเราอย่างเงี้ย ให้ลูกเราฟังนะ ว่าพ่อของลูกอย่างนั้นอย่างนี้แม่ไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย แล้วพูดซ้ำพูดซ้ำพูดซ้ำ พฤติกรรมแบบเนี้ยค่ะ เราก็เหมือนกับเพาะความชังในใจลงในจิตใต้สำนึกของลูก โดยที่ลูกก็ไม่รู้ตัวและเราก็ไม่รู้ตัว แค่เราอยากจะระบายความไม่พึงพอใจที่เรามีกับสามีเราซึ่งเป็นพ่อของลูกเรา อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ ซึ่งวันนี้มาตรวจตัวเองดูนะคะว่า เอ๊ะ เรากำลังเพาะความชังในใจอยู่ไหมนะคะ ความชังในใจเนี่ยมันก็จะเกิดมาได้หลายสาเหตุด้วยกันนะคะ อย่างเช่นกล่าวไปแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ว่ามันอาจจะเกิดจากความไม่ได้ดั่งใจ ความไม่พอใจ ความไม่สบายใจ ซึ่ง มันไม่ได้รับการแก้ไข เหมือนกับเราไม่พอใจคนคนหนึ่ง เราไม่ชอบนิสัยของแฟนเราบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พยายามบอก แต่นิสัยเหล่านั้น เหมือนไม่มีใครใส่ใจ ไม่ได้รับการแก้ไข ความไม่พอใจ ความไม่ได้ดั่งใจเหล่านั้น มันก็อยู่ที่เรา ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆต้องเน้นแบบนี้นะคะ หรือบางทีเนี่ยนะคะ เราอาจจะ ถูกทำร้าย หรือมีคนมาปฏิบัติกับเราแบบไม่ยุติธรรม และมันจะเกิดเป็นความชังได้ก็คือมันซ้ำๆมันคิดซ้ำๆซ้ำๆแค่เริ่มต้นจากความไม่พอใจนะคะ หรือบางทีเราก็จะไม่เข้าใจ คนคนนั้น ไม่เข้าใจเหตุการณ์ หรือเราไม่เห็นด้วยกับการกระทำของคนบางคน และเราคิดซ้ำๆวนๆ มันก็เกิดความชังในใจได้ค่ะ หรือบางทีเราจะกลัว หรือเรารู้สึกไม่มั่นคง อย่างเช่น หัวหน้าบางคนก็ชอบพูดว่า ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไป ถ้าคำพูดนี้นะคะ ลูกน้องของเราเป็นคนที่จะต้องดูแลภาระทุกอย่างในบ้าน เป็นตัวหลักในการหาเงินในครอบครัว แน่นอนค่ะ เขาจะรู้สึกไม่มั่นคง เมื่อเขาได้ยินคำพูดนี้ และความไม่มั่นคงทำให้เขารู้สึกกลัว กลัวว่าเขาจะต้องถูกออกจากงาน กลัวว่าเขาจะไม่มีเงินไปเลี้ยงครอบครัวเขา เห็นไหมคะ ซึ่งอันเนี้ย มันก็เริ่มทำให้เขารู้สึกไม่ชอบ ไม่ชอบ เมื่อซ้ำซ้ำซ้ำเกิดความชังในใจ จึงมีลูกน้องหลายคนที่หัวหน้าก็มองว่าเราก็ไม่เห็นจะไปทำอะไร เราก็ดีกับลูกน้องเนาะ แต่ทำไมลูกน้องรู้สึกไม่ชอบเรา เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ชอบ แต่จริงๆแล้วคำพูดของหัวหน้า แค่ว่าทำไม่ได้ก็ออกไปเนี่ย พูดแค่ครั้งเดียว หรือมากสุด2ครั้ง แต่ลูกน้องเก็บไปคิด เก็บไปกลัว เกิดความชังในใจชัดๆเลยค่ะ อันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆนะ ว่าจะพูดอะไรก็ต้องคิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราจะคิดอะไรเราก็ต้องระวังเหมือนกันนะ เพราะมันอาจจะเป็นข้อมูลที่มันไม่ดี แล้วก็เพาะความชังในใจของเรานะคะ หรือบางทีเราอาจจะถูกกระตุ้นจากประสบการณ์ในอดีต ในอดีตเราอาจจะเจอเรื่องที่ไม่ดีมา แล้วพอมีใครมา อุ๊ย ทำแบบเดิมเลย เราก็จะรู้สึกไม่ชอบ นะคะ มีบางคนมาปรึกษานะคะ แล้วก็มาบอกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงหนูถึงไม่ชอบหัวหน้าคนนี้เลย ทั้งที่หัวหน้าคนนี้เขาก็ดีกับหนูมากเลย แต่พอคุยไปคุยมาคุยมาคุยไปนะคะ ก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือ หัวหน้าคนนี้มีลักษณะคล้ายๆกับเมียน้อยพ่อ ก็เลยแบบรู้สึกแบบเลยเกลียดขี้หน้าหัวหน้าทั้งที่เขาทั้งที่แบบหัวหน้าก็แสนดี บางทีเราแยกไม่ออกอะค่ะนะคะ ซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไปกระตุ้นกับประสบการณ์ที่เรารู้สึกเจ็บปวดแทนแม่ของเราในอดีต อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เวลาที่เรามีความรู้สึก ไม่พอใจ รู้สึกไม่เข้าใจ รู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรม รู้สึกกลัว ไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ความรู้สึกเหล่านี้เวลาอยู่ในใจของเรานานๆ มันก็เกิดเป็นความชังในใจได้ค่ะ ความชังในใจเวลามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่สบายใจ มันทำให้เราไม่มีความสุข แล้วถ้าเป็นความชังนะคะ อย่างเช่นชังคนที่บ้านอย่างเงี้ย มันก็ทำให้สัมพันธภาพไม่ดีค่ะ ไปชังคนในที่ทำงาน ก็จะทำให้เราเป็นทีมงานที่ไม่ดี ทำให้เราไม่มีความสุข มันไปทำลายสัมพันธภาพอะค่ะ สัมพันธภาพที่ดีมันทำให้เรามีความสุข มันก็ไปทำลายซะนะคะ ซึ่งเราก็อาจจะสุดทาง เราก็อาจจะเกิด เราก็อาจจะทำพฤติกรรมที่ไม่ดีกับคนอื่นได้ มีเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งที่อ่านเมื่อสักประมาณ 30 ปีที่แล้ว แต่เป็นเรื่องที่โอ้อ่านแล้วประทับใจนะคะ เรื่องนี้ก็คือเจ้าของบ้านรายหนึ่งนะคะ เขาปลูกผลไม้อะ ปลูกต้นไม้ที่มีผลนะคะ เอาไว้ บ้านนี่รั้วติดกันนะคะ แต่ไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ย ปลูกอยู่ในคนเนี้ยปลูกนะ แต่คนเนี้ยไม่เคยได้กินเลย เพราะมันจะไปออกในรั้วอีกบ้านหนึ่ง คือออกในรั้วของเพื่อนบ้าน ไอ้เพื่อนบ้านคนเนี้ยก็ เห็นผลไม้ออกในรั้วเราแม้ว่าเขาจะปลูกก็ตาม เก็บกินอยู่เรื่อยเลย ซึ่งไอ้คนปลูกไม่เคยได้กินเลยนะคะ ครั้งที่หนึ่งมันก็อาจจะแค่ไม่พอใจเนาะ อาจจะ โอ้ ทำไมเราปลูกแล้วเราไม่ได้กิน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แบบเดิมทุกรอบเลยค่ะ จนหลายๆครั้ง จนเกิดความรู้สึกชังในใจ เจ้าของบ้านที่เป็นคนปลูกต้นไม้ต้นนั้นเนี่ย ก็ชังไอ้เพื่อนบ้านคนนี้ทำไมต้องมาเก็บผลไม้ที่เขาอุตส่าห์ปลูก อุตส่าห์รดน้ำ แล้วก็เอาไปกินนะคะ คนปลูกก็แก้คืนด้วยการรดน้ำใส่ยาพิษค่ะ แหมฟังแล้วมันน่ากลัวไหมคะ ก็รดไป ทีนี้ไอ้คนที่เก็บผลไม้นั้นไปกินเนี่ย ก็ได้รับสารพิษจากยาพิษที่เจ้าของบ้านรดน้ำต้นไม้ไป เห็นไหมคะ ชังในใจมากๆ จนเกิดพฤติกรรมที่ไม่ดีกับคนอื่น โดยที่ขาดสติไปเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราอย่าสะสมเลยนะคะ ความชัง แค่รู้มันเกิดขึ้นได้ค่ะ มันเกิดขึ้นได้ทั้งแหละ มันมีเหตุมีปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้น แต่พอเรารู้ เราต้องไม่เอา เราต้องจัดการได้ นี่คือการฝึกการจัดใจค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวนะ รู้ว่า โอเค ตอนนี้เรากำลังรู้สึกเกิดความชังในใจกับใครบางคนกับเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ยอมรับความรู้สึกของเราก่อน มันต้องยอมรับก่อน ต้องเห็นก่อนว่า มันเกิดความชังในใจแล้วแหละ แล้วเราก็ค่อยๆจัดการลดความชังในใจ ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น รู้สึกมีความสุขขึ้น และจะช่วยปรับปรุงสัมพันธภาพด้วยนะคะ นะ ทีนี้วันนี้อาจารย์ก็จะ แนะนำเทคนิคการขจัดความชังในใจ เริ่มต้นที่บอกไปเลยนะคะ ก็คือรู้ตัวก่อนเลยว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ พยายามเข้าใจสาเหตุว่าทำยังไง ทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนั้นนะ อย่างเช่น เอ๊ะ ทำไม เราถึงรู้สึกไม่ดีกับคนคนนั้น นะคะ ทำไมเราถึง อยู่ๆก็ ไม่อยากจะคุยกับคนคนนี้เลย ทำไมเรารู้สึกไม่ชอบ ทั้งที่เมื่อก่อนนี้เราก็รู้สึกชอบเขานะคะ พยายามหาสาเหตุแล้วก็เข้าใจนะคะ อย่างเช่นบางคนก็จะชอบ ส่งไลน์นะคะ หาเพื่อนๆเลยนะคะ ส่งทีวันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสัก 5-10 คลิปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเขา ไม่ตอบกลับมา คืออ่านแล้วเฉยๆ เราก็จะรู้สึก แย่เนาะ ก็ไปตัดสินว่า เอ้ย คนคนนี้นิสัยไม่ดี อะไรเงี้ย หรือคนคนนี้ไม่สนใจเรา ก็ไปตัดสิน อันนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะ มันไม่ใช่แค่เข้าใจสถานการณ์เรานะคะ ต้องเข้าใจสถานการณ์ของคนที่เราส่งไปด้วยนะคะ ว่าเขาอาจจะไม่ว่าง แล้วก็ต้องคิดว่า เอ้ย แล้วมีใครกี่คนที่ส่งแบบนี้ไปให้เขาบ้าง เห็นไหมคะ ถ้าเราทำความ เข้าใจนะคะ ยอมรับก่อนว่า โอเค เราเกิดความชังในใจขึ้นแล้วล่ะ แล้วเริ่มทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจทั้งเขาและเราทั้งเหตุการณ์ต่างๆนะคะ พอเข้าใจเนี่ย เราจะมองโลกตามความเป็นจริงเพิ่มมากขึ้น นะคะ เสร็จแล้วฝึกปล่อยวาง ปล่อยวางก็อ่ะ ช่างมัน การปล่อยวางก็คือ ไม่เอา อารมณ์ทางลบเข้ามา ก่อกินในจิตใจของเรา เข้ามาก่อกวนในจิตใจของเรา ไม่ทำให้ความคิดลบๆมาครอบงำจิตใจของเรา คือการปล่อยวางอารมณ์ทางลบมาค่ะ นะคะ ฝึกเอาชนะใจตัวเอง มองโลกในแง่ดีค่ะ สมมติเราไม่พอใจคนคนหนึ่ง ตายแล้วไม่เคยจะตอบ ไม่เคยจะส่งไลน์อะไรไปให้ ไม่เคยจะตอบ ไม่เคยจะอ่าน ไม่เคยจะสนใจเลย หรือส่งมาก็แค่สติ๊กเกอร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มองโลกในแง่ดีค่ะว่า เขาอาจจะไม่ว่างจริงๆ หรือมีคน มีความจริงก็คืออาจจะมีคนส่งไลน์ให้เขาแบบเนี้ยเป็นร้อยคนก็ได้ เราไม่มีทางรู้ค่ะ แต่การมองโลกในแง่ดีนะคะ มันทำให้เราจิตใจสบาย แต่ไม่ใช่อยู่ๆจะมองโลกในแง่ดีและจิตใจสบายนะคะ มันต้องเกิดจากการยอมรับก่อนนะคะ ยอมรับว่าอ๋อเหตุการณ์นี้เป็นแบบนี้ เรารู้สึกไม่ชอบเหตุการณ์นี้ และค่อยๆปรับความคิดในการมองโลกในแง่ดีนะคะ มีโอกาส ให้ฝึกสมาธิค่ะ ฝึกสมาธิมันเป็นการฝึกเว้นวรรคความคิด เพราะฝึกสมาธิมันจะช่วย ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ มันก็จะเว้นวรรคจากความคิดที่ไม่พึงประสงค์ จากความคิดที่ไม่ดี จากความคิดร้าย จากความคิดน้อยอกน้อยใจ ความคิดโกรธเกรี้ยวต่างๆ มันอยู่กับปัจจุบันนะคะ การฝึกสมาธิถ้าฝึกเป็นประจำแล้ว จะช่วยให้เรารู้สึกสงบแล้วก็ผ่อนคลาย นะคะ อีกเทคนิคหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำนะคะ อันนี้ก็อาจารย์ก็จะแนะนำให้หลายท่านทำแล้วก็ดีมาก นั่นก็คือการเขียนไดอารี่ค่ะ บางทีเราเนี่ยอยู่ใน ยุคของสังคมออนไลน์นะ เราก็จะใช้ พิมพ์นะคะ พิมพ์ผ่านมือถือไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองมีสมุดไดอารี่แบบสมัยเราเด็กๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็บันทึก การเขียนเรื่องราวต่างๆนะคะ แล้วเรามีโอกาสเราก็มาอ่านทวน เราจะเห็นภาพ ตัวเองชัดเจนขึ้นค่ะ เราจะรู้ว่าเราต้องการอะไร เราจะรู้ว่าเรากำลังน้อยใจอะไร เรากำลังรู้ว่านี่เรากำลังสับสน หรือเราจะเห็นอะไรที่เราเขียนซ้ำๆซ้ำๆนั่นคือความต้องการของเรา แล้วยังไม่ได้ตอบรับการตอบสนอง สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้เราได้มีความชัดเจน เราจะเข้าใจ แล้วเราจะปล่อยวางความชังในใจได้ เมื่อเราเข้าใจโลกนะคะ เข้าใจคน นะ แล้วก็เข้าใจความจริงว่าทุกสรรพสิ่งมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลง หรือเราก็จะเข้าใจว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใครได้นะคะ หรือเราไม่สามารถจะยึดอะไรไว้ได้ นี่คือการทำความเข้าใจโลกค่ะนะคะ นอกจากการเขียนไดอารี่แล้ว มีโอกาสก็พูดคุยกับคนที่เราไว้ใจ คุยกับคนที่เข้าใจเรานะคะ บางทีเรามีปัญหาอะไร เราไปปรึกษาคนบางคน ด้วยความที่ไว้ใจนะคะ แต่คนบางคนอาจจะโอ้โหยีหัวเรากลับมาก็ได้ <laughs> ด้วยคำพูดแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะคุยกับใครก็ต้องดูนะคะว่าเขามีเมตตาไหม แล้วเขาสนับสนุนทางจิตใจเราไหมนะคะ บางคนแค่อยากจะรู้นะคะ ไม่ได้อยากจะ รับฟังเราจริงๆหรอก แค่อยากจะรับรู้เรื่องของเราเท่านั้นเองนะคะ หรือบางคนก็อุ๊ยได้โอกาสแล้วแหละ ฉันขอขยี้ขอยีหัวมันหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ต้องเลือกคนที่พูดคุยเวลาที่เรารู้สึกมีความรู้สึกลบๆในใจของเรานะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำที่เป็นเทคนิคการขจัดความชังในใจ ก็คือการหาอะไรทำ นะคะ หาสิ่งที่ชอบทำนะคะ ลองดูสิคะว่าเราชอบอะไร ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปวาดรูป ถ้าไม่ชอบ ถ้าชอบให้ทำ ถ้าชอบร้องเพลง ให้ไปร้องเพลง แม้ว่าจะร้องไม่เพราะก็ไม่เป็นไรนะคะ ชอบฟังเพลงให้ทำเรื่องการฟังเพลง แต่เพลงที่ฟังก็จะต้องเป็นเพลงที่ไม่ใช่เพลงเศร้า ไม่ใช่เพลงที่ทำให้กระตุ้นอารมณ์ แต่เป็นเพลงที่ให้ก่อเกิดความสงบ ฟังแล้วเกิดความสุนทรี ฟังแล้วรู้สึกสบายใจค่ะนะคะ อาจจะ ทำสิ่งที่ชอบ งานประดิษฐ์ ถักโครเชต์ ทำงานฝีมือ ทำงานไม้ ทำงานแกะสลัก งานปั้น อะไรก็ได้ค่ะที่ทำแล้วรู้สึกดี หรือบางคนชอบอยากเป็นนักเขียนก็ลองเขียนดูนะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะไปเอาเนื้อเรื่องที่เราเขียนไว้ในไดอารี่ของเรานะคะ เอามาทำเป็นอีบุ๊กก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ แต่สิ่งที่สำคัญต้องชอบ เพราะว่าเวลาที่เราทำกิจกรรมที่เราชอบ เราจะอยู่ในโลกของเรา ซึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกดี ไอ้ความรู้สึกดีเหล่านี้แหละค่ะ มันจะช่วยลดความชังในใจ เพราะเราไม่ไปจดจ่อกับไอ้สิ่งที่เราชังค่ะ นะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเทคนิคที่อาจารย์เล่าให้ฟังมาเบื้องต้นไม่สามารถช่วยได้ ให้ไปขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ เขาจะช่วยได้ แต่มันก็จะต้องมีวิธี มีขั้นตอน ซึ่งเราจะต้องมีการทำให้ที่ดีนะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่ขจัดความชังในใจออกไปเนี่ย เราก็อาจจะกลายเป็นคนที่ พูดจาดูถูกคนอื่น โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ พูดจาเหยียดหยามคนอื่น โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ หรือพูดไม่ดี พูดเสียดสี หรืออาจจะดูถูกคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าบางทีอย่างเงี้ย สมมติว่าอาจารย์อาจจะเจอคนที่ ไม่ชอบเราอย่างเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะเชื่อด็อกเตอร์ อะไรอย่างเงี้ยนะ หรืออาจบางคนอาจจะเป็นแบบอีอะไรก็แล้วแต่ ก็อาจจะพูดกับคนอื่นในแง่ที่แบบไม่ดีทั้งที่เอ๊ะ คนอย่างเรา พูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ พูดได้ค่ะ ถ้าเราเกิดความชังซ้ำๆ เราก็จะมีคำพูดที่ไม่ดี มีกิริยาที่ไม่ดีออกมา ซึ่ง มันไม่ควรนะคะ หรือเราอาจจะมีการกระทำที่ไม่ดี ทำร้ายผู้อื่น โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ เราจะอาจจะเกิดความรู้สึกที่แค้นและไม่ให้อภัยใคร ไม่ให้อภัยกับความผิดเล็กๆน้อยๆที่เขาไม่ได้ตั้งใจ นี่มาจากความชังในใจนะคะ เราอาจจะกลายเป็นคนที่คิดลบไปเลยก็ได้นะคะ เราอาจจะเลิกเชื่อใจคนไปเลย มองคนในแง่ร้ายไปเลยก็ได้ค่ะนะคะ ซึ่งมันอันตราย หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีพฤติกรรมที่เป็นอันตราย กับตัวเองนะคะ อย่างเช่นเกลียดใครมากๆเนี่ยก็อาจจะไปพูดจาหมิ่นเขา ซึ่งมันอันตรายนะ สมัยนี้คนเราก็ทำร้ายกันได้ง่ายๆค่ะนะคะ คนมีความชังในใจเยอะๆ ก็อาจจะไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ เรียกว่าของขึ้นง่ายนะ คือพลังงานลบมันเยอะอะ จุดไฟนิดนึงก็โป้งเลยนะคะ ก็ไปเลยนะคะ เราอาจจะมีพฤติกรรมที่ ไม่เคารพคนอื่น ไม่เกรงใจ ไม่ให้เกียรติคนอื่น โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจและเราไม่รู้ตัวเลยนะคะ แล้วเวลาที่เรา โกรธใคร เราก็ไม่สามารถที่จะให้อภัยใครได้ เพราะเราไปยึดติด กับความผิดของคนคนนั้น จนไม่สามารถที่จะปล่อยวางความรู้สึกลบๆเหล่านั้นออกจากใจเราได้ค่ะ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้อาจารย์บอกเลยว่ามันเป็นอันตรายกับทั้งตัวเรา แล้วก็กับทั้งคนอื่นเลยนะคะ มันก็อีกหน่อยมันก็จะกลายเป็นปัญหาสังคมไปเลยถ้ามันเป็นเยอะๆนะคะ มันให้เฝ้าดูนะคะว่าเราคิดยังไง เรารู้สึกยังไง กับคนอื่น กับตัวเราด้วยนะคะ แล้วก็ดูซิว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันบวกหรือมันลบนะคะ ถ้ารู้ว่ามันกำลังคิดไม่ดี เอาเนี่ยคิดไม่ดีคือคิดของไม่ดีอ่ะ คิดเรื่องขี้ๆอ่ะนะ เราต้องไม่เอาพวกเนี้ย เราต้องไม่เอามาฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราอะค่ะนะคะ แค่รับรู้ปล่อยวางช่างมันเถอะ ทุกคนมีกรรมเป็นของของตน อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ เราจัดใจของเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ